โอเคครับก็ เดี๋ยวทำรถให้เจ้าเบาหวานเปียกมัน ขี่ซะหน่อยครับสายอินโดนะดูทางนี้ครับ ก็มีคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ครับบอกว่าอยากเห็นจัดรถให้ไอ้เบาหวานเปียกขี่สักคันหน่อยครับซุปครับอินโดนะที่เคยพูดกันครับก็วันนี้เอาจริงแล้วครับ ทำเป็นโครงเข็นก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เอ็งเคว่าทายอยู่เลยวะ
ทำไมท่านโหนอย่างนี้วะเนี่ย อุ้มแป๊บเดียวมันก็หลุดหลุดเลย
ตรงไม่อยู่
เออ
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว เพราะพี่ก็เมาอยู่มีมีพลังพออยู่ ใจ เออถ้าไปปิด
ไม่รู้ว่างเมื่อไหร่อะ
ฮะ
ว่างเมื่อไหร่อะ
ดูมันกัน
รถพ่วงผมเนี่ย
ดูกันดิ
นะ
เดี๋ยวดูกันดิ
เออ
โอเคครับ โอเคนะ น่าจะ เหมือนอยู่นะน่าจะคืออยู่นะครับก็ดูแบบอย่างตามเขานะครับ โชคก็ใช้โชคใช้โยไปก่อนครับของที่เรามีนะครับ เดี๋ยวติดตามผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ ออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคครับ มันคือไหมครับนาดู
ซี อาร์ เอฟ
เหรอ ได้เลยนะค่อยเราค่อยทำสีเอานะ
ใช่
จะว่าไปเนี่ยอันนึงสีส้มอันนึงสีแดง จะเป็นยังไงวะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
จะไปปุ๊บน้องขับ
เอาอีกแล้วสิบแปดบวก
แปดบวก
วิชามือเหล็ก
เดี๋ยวพ่นเก็บ
เก็บ
นี่นิดนึงครับเก็บสีนิดนึง
เก็บทรง
เก็บทรงนิดนึงครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
เก็บทรงไม่อยู่ อยู่ประมาณอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เว้ยไม่ได้ แก๊ส
ของรอมันน่ะ
จันจันจันแม่ละมามีสุดบ้าเมตา
จ้าเมลา ว่าที่วางประกอบ อะไรได้แล้วบัด เออวางวางตรงเก้าอี้ก็ได้เราลืม เอาไปทำอย่างอื่นเจ๊
เออ
โอ้เจาะเจาะเจาะรูนี่แหละ
โปรเจกต์ตึงโปรเจกต์ตึงโปรเจกต์ตึงตึง
แบตเริ่มเสื่อมแล้วผมว่า เจาะแผงคอนะครับใส่ตุ๊กตาแฮนนะ
อืม ยืนยันใช่ไหมครับเนี่ย
ยืนยันนะ ไม่ใช่นอนยัน
ยืนยัน
ใส่ตุ๊กตาแฮนนะครับ มันต้องใส่แฮนต้องใส่ตุ๊กตาด้วยแต่ไม่มีใส่ไว้ก่อนครับ
อยู่บ้าน
ไม่ได้เอามา
เรียบร้อยใส่แฮนด์
เดี๋ยวไป ไม่บอกว่าวันนี้
สวยงาม
รถใครอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวว่าแต่งอะไรนะ
ว้าวว้าว
เอ๊ะ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ใช่ใช่นะ
โอ้ยนี่มัน
เฮ้ยมันแรงดีเนาะ
แรงดี เครื่องอะไร
ร้อยห้าห้า
ร้อยห้าห้าอ๋อทำไมคันใหญ่จังเลย ล้อก็ใหญ่
ขายแล้วเปล่า
ฮะ
เนี่ยขายหก
ถูกไหม
รถวิ่งไม่ถึงพันโล
แกทำไมแกทำไมไม่เกี่ยววัว
แกจะไปเอาวัวซื้อวัว
เอาวัวโอ้แบบไหนวะ
อืม
ลูกพี่พี่ทำไมลูกพี่ทำวิบากทรงนี้ได้นะ
ข้าก็ดูแบบเขามาแล้วเว้ยเห็นอินโดเขาทำข้าก็อยากทำเว้ย เอฟ ซี บอกให้ทำด้วยนี่แหละเว้ยเขาเรียกเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกเว้ย
พี่
ครับโอเคครับ ก็
พี่ก็เก่งเถอะวะ
อืม เก่งเลยเว้ย โอเคครับก็ เอฟ ซี ขอมาผมก็มีโครงเทน่านะครับเทน่านิวครับ ตัวล่าสุดก็จัดให้ซะหน่อยครับ
แป๊บนึงนะพี่จะเอาเสียงให้อย่าเข้ามา
ทำเป็นสายอินโดให้ไอ้เบาหวานเปียกซะหน่อยครับเขาอยากเห็นครับทำรถให้
จะถ่าย
ให้ผม
เบาหวานเปียกนะทำให้ดูเลยนะครับ
นี่นะ
เอฟ ซี ครับ
พูดตรงไหนดีเนาะ
รถผมเองคันนี้
ตรงที่มันร่มๆ
เออโอเคครับ
อู้เออ
ว่า โอเคครับก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็ ทำได้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยดูผลงาน กันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะออกมาเป็นไงครับ รถสายวัยรุ่นอินโดครับผมก็อยากจะทำนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาเครื่องเวฟใส่หรือเครื่องเทน่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่างต้อมนอกกระแสด้วยครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะเปิดรายได้แล้วครับโอเคครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย อ่ะ นะนะทำเสร็จแล้วนี่ ไอ้เบาหวานเปียกมันจะขี่ได้ไหมเนี่ยนะพ่อเขาจะขี่ให้ขี่ไหมเนี่ยนะ
มีแววโดน
เออน่าจะโดนเขาด่านะ
อืมเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวลูกเขาไปจงไปเจ็บอีกนะ
ใช่ให้มันยกล้อเลย
ขี่เองแล้วว่าดูทรง
อืม
ให้มันขี่จักรยานไปก็พอแล้วนะ
อืม
เอกยานนั่น
ดูดูดู วัยรุ่นอินโด
เลเซีย
น่า ตกหลังคู่นะ
อืม
อะไรที่มีเหลืออยู่ในโกดังเรานะนะนะพอปั้นรถได้นะครับ โอเคครับ ได้ไหม
อนุยกินข้าวยัง
กินใช่ป่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะนุย
โอ้เอาอีกแล้วถ่ายคลิปเมื่อไหร่กินอีกแล้ว
เดี๋ยวดุยเป็นอะไรไปนะต้องกินนะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะไม่ได้ต้องเดินด้วยขานะ
อืม
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.